สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจมากับเพื่อน
สวัสดีค่ะ วิย่อสวย
ๆ เรามาเก็บผักกูดกัน แล้วก็แวะเก็บผักเสี้ยนตลอดทางเลย
คุณจ๋า
เพื่อนๆดู เขามาเก็บผักกูด
มาแล้วจ้าผักกูด ยติลังกาลงนะจ๊ะ
นางแบบเรายังสวย
เอออาเก็บไป
มาช้าแต่ก็มานะคะ
เอาอ่อนๆเด้อหญิงเอาอ่อนๆ
อ่อนหมดเลยค่ะ มองนี่
มันเพิ่งขึ้นเมื่อไม่นานนี้เอง
ทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรา
ธรรมชาติสุดๆเลย
ไปดูไปดูไปดู
เสียงนกเสียงอะไรโอ้ ขาดแต่น้ำตกสุดๆเลย
แหมมีลำธารอย่างดี
เออลำธารน้ำใสขาดแต่ปลาด้วยจ้ะ
ปลาเนี่ยหายากอยู่เลย
ตาเป็นตาเป็นตาเอาแต่ซ่อนมาสอนกุ้งเนาะเป็นตามีกุ้งหน้าก็ถูกไหม แต่บ่มีนะจ๊ะ
เขาบอกว่าเอซัมนี่เอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บ
แมนอันกลมๆนะต้องเป็นกลมๆนะทุกคน กลมๆคือคือกระกระย้อยกระจอย
เขาจะเขาจะว่าเราไหมเนี่ย
ไม่หรอก ตรงนี้มันเป็นป่านะคะทุกคนป่าเก็บได้ไม่ใช่ป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะ
ใช่ ถ้าป่าเนี้ยเก็บได้ แต่ถ้าป่าถ้าเขียนเขาเขียนไว้ห้ามเก็บ ห้ามเก็บนะ
น่ากลัวนะ
เออนาทัวชุดกิบีดห้ามเก็บเด็ดขาด อ่ะ ใส่ถุงล่ะ
เอาเก็บให้จีแม่
ก็ใส่ถุงให้มันตะหนอก็เอาไปแบ่งให้มันล่ะ
เก็บแล้วมาใต้อันนี้กัน
เออ
หัวกัน
โอ้ยอย่างงาม ว่าแล้ว เมื่อวานนี้ค่อยก็ผ่าน แต่ค่อยไม่เก็บ เพราะว่ารอให้น้องมาเก็บนี่แหละ <laughs>
อัน
ค่อยค่อยกลัวน้องไม่ได้เก็บ
อันยาวๆประมาณนี้ก็เอาไปเฮ็ดต้มต้มจิ้มน้ำพริก
เออ
อันน้อยๆก็ เอาไปผัดน้ำมันหอย โอ้แซ่บ
เฮ้ย แบ่งไว้ให้เขาแบ่งไว้ให้เขาเกิดหน่อยเด้อ
อือหือ
เอาไว้ให้เขาเกิดเนี่ย อย่าเก็บไปเบิด
อย่าเก็บไปเยอะพี่นะเก็บเยอะ พี่น่ะเก็บเยอะกว่ายาย
อย่าเก็บไปเยอะปัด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  มันหยุดไม่อยู่
ไม่
อุ้ยเนี่ยกำลังออกคือเธอไปเก็บอะไรกันเนี่ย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 เธอเดินเหยียบกันแล้วนะเนี่ย
เอามันก็เราเข้ามาเก็บข้างในไง ไปเก็บอะไรข้างนอก
นี่จ้ะทุกคนโอ้
เก็บเก็บจากข้างในเดินไปข้างนอกไง
ใช่ โอ้ย เขาจะเขาจะว่าเราไหมเนี่ย
นี่แม่บ้านเยอรมันกำลังเก็บแปะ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 
เขาจะว่าเราไหมเนี่ย เขาเดินผ่านอ่ะ อุ้ยหล่น
เธอเอาส่งมายืมก่อน <laughs> เอาให้แล้วได้ลูกฉันมัน
เออ
คำถามคือใส่น้ำฉันได้บ่
เอาใส่อีหยังมาก่อนก็ได้
โอ้
โอ้ยใครเด็ดตรงนี้จ้ะ มีคนเด็ดไปเลย
โอ้ยแม่ลูกอ่อนเก็บผักลืมลูกมานะ
เออต้องใช้หัวข้อนี้
โอ้ย แม่ลูกอ่อนเก็บผักลืมลูกเลย พุ่นน่ะ มาเฮฮาปาร์ตี้
โอ้ยลวง
เก็บผัก ผักกูดผักกูด
ดูจ้าผักกูดกำลังอ่อนๆจ้าจะเบิ่งจะส่องดากกัน
เสียงหัก เสียงหักเลยแปะ
อืม
เก็บเขาหมดป่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ
ยายจะพาไปเก็บอีกตรง
อืม
อีกที่หนึ่ง
ป่า อ่ะปล่อยไว้ให้เขาเกิดหน่อย เราเรามาเจอป่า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 ผักกูดกันอีกแล้ว นี่
คิดถึงพี่เพชรเลยอ่ะมาเจอผักผักป่าเนี้ย
อื ม พอยังพอเก็บได้อยู่นู้นน่ะมันสูงหมดแล้วอ่ะเสียดายมาช้า
สูงก็เก็บ
หืม
อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะ เฟิร์นที่กินไม่ได้นะมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะแตกต่างกับที่เราเก็บมามันจะเป็นขนเห็นปะ มันจะกินไม่ได้ ตัวนี้ อันนี้คู่เหมือนเลยเหมือนกันเป๊ะ แตกต่างตรงที่ ขน หลังจากเก็บผักเราก็มาปิกนิกกันต่อดูน้องเอามะม่วงมา
ขนมกุ้ยช่ายจากใบกระเทียมป่า
ขนม จากอ๋อน้องทำเองด้วยนะ กุ้ยช่ายจากกระเทียมป่า
เอาอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ติดไว้
เอา
นมปังมาให้หานให้อันนี้
เขาบ่ให้เด้เขาห้าม
เขาบ่ให้ให้อืม
เขาห้าม
ยาให้เมื่อปีที่แล้วโอ้คนดอยด่ายา
เขาไม่ให้เด้เขาห้าม
ด่าสิ เขาบอกว่ามันเป็นเราให้น่ะ
เขาเคยตัวไงเขาไม่หา
มัน มันทำลาย
อ่าเขาไม่หากินเขาจะเคยตัว
ทำลายธรรมชาติ
ตอนแบ่งสมบัติ เธอเอาไปเธอเอาไป
เธอเอาไป
<laughs> ตอนแบ่งสมบัติเอาใครจะเอาก็เอา <laughs> ไม่มีเวลาทำเอาไป
ตอนเก็บสนุกไง
<laughs>
แล้วตอนทำกับข้าวเธอนั่นแหละ
เออ
อืม
อันนี้ก็เอาทิ้ง
หลังจากใจแยกย้ายกับเพื่อนนะใจก็แบ่งแค่ผักกูดมาแค่พอกินเนาะแล้วเพื่อนเขาจะแบ่งไปให้เพื่อนๆกินใจก็เลยแบ่งมาแค่นิดเดียวนะ แล้วก็ จะลวกจิ้มน้ำพริกกินนะแต่ปกติอ่ะตอนเราจะต้องเก็บแบบ เนี่ยมันอยู่นานแล้วเนาะมันก็เลยไม่งอนะปกติมันจะม้วนอยู่อย่างนี้นะ เราจะกินแบบที่เป็นม้วนๆนะแต่ตอนนี้ใจไปนั่งอยู่กับเพื่อนนานเนาะมันก็เลยยืดออกอีกถ้าเรายิ่งเก็บไว้นานมันก็ยิ่งยืดยาวเนาะ ปกติจะต้องเก็บอันที่เป็นกลมๆเล็กๆแต่ตอนนี้เราไปมันสายแล้วนะมันช้า เราไปช้าเกินไปมันโตเร็ว โตเกินที่เราจะเก็บแต่อย่างนี้ก็กินได้นะแต่ตามหลักปกติเลยจะต้องเก็บเป็นที่เป็นกลมๆยังเป็นกลมๆอยู่นะที่มันยังเพิ่งโผล่ออกมาจาก กกมันนะนะ เดี๋ยวใจจะลวกจิ้มน้ำพริกกิน ล้างน้ำก่อน ตัวนี้ก็ทำความสะอาดง่ายนะมันจะมี แค่เป็น ขนๆติดหน่อยเดียว เดี๋ยวก็ตัด กกมันทิ้งที่ดำๆที่รอยที่เราเด็ดมานะ มันก็ยังอ่อนอยู่นะนี่เห็นปะ แต่ถ้ายาวกว่านี้อ่ะเราจะกินแค่เฉพาะตรงนี้มันนะ แต่อันนี้ยังยังยังพอกินได้อยู่นะ มันจะยังไม่เฟื่อนมากนะ ถ้าเราเก็บแก่มันก็จะเฟื่อน รสชาติมันจะเฟื่อนๆนะ นี่ผักกูดใจที่ใจเก็บมาแล้วก็มาลวกจิ้มน้ำพริกนะแล้วก็พอดีใจเก็บผักชีล้อมมากินด้วยนะ ใจขอแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าจะกินผักของต่างประเทศนะคะช่วยเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะก่อนกินก่อนเก็บ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ใจด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ